ปะใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากเลยจ้ะ ดู ตอนนี้ โอ้โห เหลืองอร่าม ตอนนี้พาทุกคนเดินเข้าไปที่ สวนแอปเปิลสตรอเบอรี่อยู่ในป่านะ ดูโดยเฉพาะใบผักบุ้งฝรั่งเนี่ย สวยสวย เหลืองทองแบบนี้เลยผักบุ้งฝรั่ง สวยมาก ปีนี้ยังไม่ได้ทำกระทงลอยกระทงหรือยังเนี่ย เราเอาใบผักบุ้งฝรั่งไปทำกระทงเนาะ ไปกันค่ะนู่น อันนี้คือ ก็ ต้นบือนะคะ บือใช่ เหลืองอร่ามแบบนี้ แอร์ฮอนส์ก็สวยมากนี่ค่ะ เห็นไหม ใบเนี่ย นี่คือต้นแอร์ฮอนส์ก็ต้นเมเปิลอะ ไปค่ะ ป่า มาค่ะ เราจะมาเก็บแอปเปิล ใน วันที่ 31 ตุลา วันปล่อยผีฝรั่ง โอ้โห แอปเปิลต้นนี้สงสัยจะตาย ดูข้างบนอ่ะ เป็นแบบนั้นล่ะ ส่วนข้างล่าง 31 ตุลา สุดท้ายแล้ว โอ้โห ยังมีดอกสตรอเบอรี่อยู่เลยจ้า โอ้โห นี่ เราเจอสตรอเบอรี่สุกไหม นี่ ตรงนี้ก็มีดอก นี่จ้ะ โอ้โห เดือนตุลานะคะ ผลไม้หลงฤดู อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ นี่ โอ้โห จะร้อนจะแล้ง สงครามแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกเกิดได้หมดเลย สภาพอากาศแบบนี้ มา ก่อนเก็บขอชิมแอปเปิลก่อนเนาะ เดี๋ยว ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่าถุงมือเมื่อกี้ มันทะลุแล้วก็ ปลูกบลูเบอร์รี่มาเนาะ มันทะลุมือมือเปื้อนขอใส่ถุงมือแล้วก็เราจะมาชิมแอปเปิลกัน นี่แดงเถือกเลย แดงเข้มเลยนะคะ พร้อมแล้วจ้า มา ชิมลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้สวยงาม นี่ ไม่ต้องล้าง <laughs> ดูคั่ว เหนียว หิวเลย หิว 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 หิวน้ำด้วย แต่อากาศแบบนี้ต้องน้ำชาเนาะ อุ่นๆ มา องุ่นนุ่น เราตัดยอดได้บ้างแล้วนะคะ แต่ยังตัดไม่หมดอะ เพราะว่าจะต้องเอายอดน่ะ เอาลงจิ้มดิน เพื่อที่จะให้ออกรากซ่อมค่ะ มันมี 4-5 ต้นที่ตาย มาเลย ลุย ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆที่ไม่ชอบการกินโชว์หรือว่าเสียงเคี้ยว ส่วนตัวก็ไม่ชอบค่ะ แต่มันคือการแสดงเนาะ มันคือคอนเทนต์ มันคือการแสดง เก็บแอปเปิลเดือนนี้อร่อยอย่างพี่สาวว่าจริงๆ มันเหมือนแช่เย็นอะ แต่เป็นตู้เย็นธรรมชาติ รวยค่ะ ตู้เย็นใหญ่มาก เต็มสวนเลยตู้เย็น ใหญ่ขนาดนั้น <laughs> ธรรมชาติ ความเย็นตามธรรมชาติค่ะ อุ้ยอร่อยจริงๆเลยอะ อ่ะ ใครมีต้นแอปเปิลนะ แนะนำต่อค่ะ พี่สาวแนะนำมาเราก็แนะนำต่อว่า เก็บแอปเปิลเดือนตุลาเนี่ย ก่อนที่อุณหภูมิจะติดลบอ่ะ มันแสนอร่อย นี่ อันนี้ก็ปลายฤดู เป็นราสเบอร์รี่ที่เขาออกช่วง ฤดูใบไม้ร่วง อร่อยสุดๆ แม่น้องข้าวยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาโปรยนะคะ ปีนี้คิดว่าจะโปรยปุ๋ย อร่อยมาก เราจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ แอปเปิลที่เราโชว์ดอกไปอ่ะ ตอนนี้ไม่เห็นดอก ดอกร่วงหมดแล้วมั้ง อ๋อ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้ โอ้โห ผลก็ร่วง นกหนูกินเต็มเลย ต้นนี้ร่วงไว้วีละ ดอกอะ โอ้ยติดลูกไม่ใช่ดอกไม่มีติดลูกจ้า นี่ นี่ โอ้ยหลงฤดู ถ้าอากาศอุ่นคือเขาจะติดลูกเลยจ้ะ เช่นเดียวกับช่อนี้ ติดลูก ไปจ้ะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยู่ดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ ปลอดภัยไร้โรคพบแต่กัลยาณมิตรนะคะ โชคดีมีชัยถ้าทำความดีไว้ก็ขอให้ผลบุญนั้นส่ง ผลให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ บ๊ายบาย